โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมจะทำการลง Add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับน่าเล่นและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับและ Add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลยโอเคครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ Add-on One Piece กันอีกเช่นเคยนะครับก็ซึ่งจริงๆก็ Add-on นี้ก็ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ไปดูได้นะผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้มันก็อัปเดตมานะแต่จริงๆมาอัปเดตนานแล้วนะแต่ผมเพิ่งมารีวิวนะครับก็ไม่มีเวลานะครับช่วงนั้นก็เรียนอย่างเดียวครับไม่ได้มีเวลาทำคลิปเลยนะครับก็มารีวิวย้อนหลังก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับผมก็ผมก็จะ เอ่อรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะก็ ก็แบบว่าอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับแต่ก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันก็เพราะว่าคลิปก่อนผมรีวิวไปทุกอย่างแล้วนะครับยกเว้นผลปีศาจนะผลปีศาจผมรีวิวไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับผมก็นี่ครับก็เหมือนเดิมครับก็จะมีชุดนะครับผมแล้วก็มีดาบเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะไม่มีอะไรเพิ่มนะครับที่จะเพิ่มก็จะเป็น skill พวกผลปีศาจมากกว่านะครับผมแล้วก็ระบบต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสอง item นี้กันก่อนนะครับช่องสีแดงกับช่องสีเหลืองครับก็ช่องสีแดงนี่จะเป็นฮาคินะครับผมก็จะมีฮาคิธรรมดากับริโอด้วยนะครับผมก็ริโอก็น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่า นี่ครับนี่นี่มีริโอด้วยนะครับผมก็แต่ผมจะใช้ฮาคิธรรมดานะครับก็เราสามารถเปิดฮาคิได้นะครับผมนี่แล้วก็ปิดฮาคิได้นะครับแล้วก็อันนี้ครับผมเป็นฮาคิราชันนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถ้าเราไปอยู่ ใกล้ๆพวกโจรสลัดแบบนี้นะครับแล้วก็กดใช้ปุ๊บ อ้าวไม่โดนโทษทีอ๋อผมลืมว่ามันกดใช้ไม่ได้นะครับเหมือนจะต้องกินผลปีศาจก่อนนะโอเคซึ่งในวันนี้หลักๆเลยครับที่ผมจะมารีวิวก็คือผล โกมุโกมุของลูฟี่นะครับแล้วก็ผลของรอนะครับโอเปโอเปหรือเปล่าวะเออนั่นแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวผลโกมุโกมุกันก่อนนะครับผมอ่ะแล้วก็กินเข้าไปเลยฟึบ อ่ะพอเรากินผลเข้าไปก็เหมือนเดิมครับก็จะมี skill ตามเดิมเลยนะก็เหมือนอันที่แล้วที่ผมรีวิวไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มเกียร์สี่ Snake Man เข้ามานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว รีวิวใหม่หมดเลยแล้วกันนะทางนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมัด ปืนธรรมดาครับผมหมัดปืนยางยืดธรรมดานะครับนี่ถ้าเราเสริมฮาคิด้วยก็จะเป็นนี่หมัดดำนะครับผม ตามนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นหมัดปืนกลยางยืดนะครับนี่หมัดปืนกลยางยืดนะเออค้างอ่าประมาณนี้นะครับถ้าเรากดย่อก็นี่จะเป็น อ่าหมัด อ่าอะไรนี่แหละสักอย่างผมลืมชื่อ <laughs> อะไรปืนกลแล้วก็พุ่งไปอ่ะนะนะตามเนี้ยนะครับเนี่ยอ่า แบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นจรวดยางยืดนะครับฟืบต้องชาร์จก่อนนะแล้วก็ฟิวพุ่งไปนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น ยู เอฟ โอ ป่ะเออนะครับนี่ <laughs> เป็นบินได้ครับบินได้นะครับถ้าโดน monster ก็โดน damage ด้วยนะครับผมก็สำหรับลากธรรมดาของลูฟี่ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะแล้วก็ฮาคิราชันใช้ได้ยัง อ่าใช้ไม่ได้โอเคช่างมันละกันนะครับ <laughs> โอเคต่อไปจะเป็นเกียร์สองนะครับผมก็ใช้เลยฟึบเกียร์สองนี่ก็จะมีควันขึ้นมานะครับผมแล้วก็จากหมัดปืนธรรมดาก็จะเป็นหมัดปืนเจ็ตนะครับนี่หมัดปืนเจ็ตยางยืดนะครับนี่สามารถกดใช้รัวๆได้เลยนะครับเนี่ยอ่าเนี่ยเห็นไหมนี่ครับสามารถกดใช้รัวๆได้ฟึบนี่ ประมาณนี้นะครับซึ่งมันไกลมากเลยนะอ่าเดี๋ยวผมลองยืนอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวดูที่ว่ามันจะถึงไหมหมัดปืนเจ็ตยางยืดอ้าวไม่โดน <laughs> เดินหนีก่อนหมัดปืนเจ็ตยางยืดอ่านี่โดนครับผมอ่าตรงนี้ก็โดนนะเดี๋ยวลองไกลกว่านี้สิ ฟึบห้าโดนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อ่าโดนเหมือนกันโอ้โหโคตรไกลนะครับผม skill ต่อมาครับผมก็จะเป็นจรวดเจ็ตยางยืดนะครับนี่จรวดเจ็ตยางยืดพุ่งไกลกว่าเดิมนะครับผมอ่าแล้วก็ <laughs> ยู เอฟ โอ เจ็ตยางยืด <laughs> ก็ท่าเดิมนั่นแหละนะครับแล้วก็อันนี้ครับผมก็จะเป็นหมัดปืนกลเจ็ตยางยืดนี่ครับนี่จะก้มหัวนะครับผมนี่เหมือนในเมะเลยนะครับผมอ่าตอนสู้กับอ่า ซี พี ไนน์ อ่านะครับโอเคแล้วก็มีอีกไหมอ่าไม่มีนะครับผมส่วนนี้ครับต่อไปก็จะเป็นอ่า Red Hawk นะครับผมอ่าวิธีการใช้ก็ต้องเปิดฮาคิก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ มา หมัดปืนยางยืด Red Hawk ปุ๊บนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนี่มันก็จะ ทำท่าตามนี้เลยเหมือนในเมะเลยนะครับนี่คือ Red Hawk อ่าไม่มียังไม่มี Red Lock นะ <laughs> เออมันเพิ่งออกมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สามกันดีกว่านะครับผมเกียร์สามฟึบหมัดใหญ่ นี่ตามนี้เลยนะครับนี่ครับผมหมัดใหญ่มากเลยนะก็มันก็ยังไม่มี skill อะไรเลยครับนอกจากหมัดใหญ่แล้วก็นี่ครับเป็นหมัดปืนช้างยางยืดนะครับผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะก็ได้ได้แค่ต่อยครับเนี่ยต่อยอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่มีอะไรกดค้างอะไรก็ไม่ได้นะครับอ่าตามนี้โอเคมาถึงเกียร์สี่กันแล้วโคตรเร็วเลยนะครับต่อไปก็เกียร์สี่นะครับผมการที่เราจะใช้เกียร์สี่เนี่ยเราต้องเปิดฮาคิก่อนนะครับถึงจะใช้ได้นะครับผมมาเกียร์สี่เบลแมนนี่ครับผมแป๊บนึงนะอ่ะมองเห็นหรือยังครับเออเนี่ยเออมัน มันมีดวงตาอยู่นะแต่ว่า skin มันมาทับกับ skin อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะนี่คือเกียร์สี่เบลแมนนะครับผม ซึ่งก็ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเรารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะมีอยู่สี่ skill นะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill แรกครับผมก็จะเป็นหมัดปืนยางยืดราชาวานอนฟึบตีสิเออนั่นแหละมันก็จะระเบิดแบบนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นหมัดใหญ่นะครับผมก็คิงคองกันนั่นแหละนะครับต่อไปครับผมก็จะเป็นหมัดปืนอ่ายางยืดคอนคองเกตลิงเออพูดยากชิบหายเลย <laughs> เออมานี่ครับก็จะเป็นหมัดเหมือนหมัดปืนกลนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นคองแกตลิงนั่นเองนะครับผมนี่แล้วใช้ได้นานด้วยนะใช้ได้โคตรนานนะครับผมนะดูดูตรงหลอดสีเหลืองดูดิ ใช้ได้นานมากนะครับโอเคต่อไปก็เป็น skill นี่เลยเป็น อ่าหมัดปืนยางยืดคองออแกนนะครับผมนี่ฟึบอ่าก็จะคล้ายๆอันเดิมเมื่อกี้แต่ว่าเหมือนจะแรงกว่าปะไม่รู้นะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับ ต่อไปผมก็จะเป็นหมัดปืนยางยืดคองไรเฟิลนะครับนี่ ฟึบอ่าตามนี้เลยนะครับอันต่อไปผมก็จะเป็นอ่าอ๋ออ่าไลโน อ่า ไชเนเดอร์อะไรสักอย่างลืมแล้ว <laughs> มันพูดงี้ป่าวะเออตามนั้นแหละนะครับนี่จะเป็นการถีบนะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงอ่ะ ก็จะเป็นหมัดปืนยางยืดลีโอบาซูก้านะครับก็เหมือนหมัด อ่าบาซูก้ายางยืดธรรมดานั่นแหละแต่ว่าจะเป็น ในโหมดของเกียร์สี่นะครับฟึบนี่จะเป็นบาซูก้านะครับผมโอเคอันต่อไปครับผมก็จะเป็นอ่าเควลินนะครับก็จะเป็นหมัดที่เลี้ยว อ่าไปมาได้ครับเหมือน เกียร์สี่สเน็กแมนอ่ะไม่สิไอ้บอลแมนมันทำก่อนนี่หว่าเออนะครับก็จะเป็นหมัดที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลงได้หมดนะครับเออมันมันหักเลี้ยวได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราต้องเป็นมุมมองนี้นะครับถึงจะ ดูง่ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองโอ้ยวัวตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองใช้ดูครับเคเวลินฟึบเนี่ยครับมันจะหักซ้ายหักขวาได้นะครับผมเนี่ยตามนี้เลยแล้วไกลโคตรเลยดูดิอ่ะผมยืนห่างๆนะฟึบเนี่ยโคตรไกลนะครับไกลชิบหายอ่ะ ไกลจัดเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองตรงนี้ดูสิถึงไหม เฮ้ยถึงโคตรไกลเลย <laughs> ไกลจัดเลยเอ้ยอันนั้นคิดนี่หว่าไหนลองดูดิ เฮ้ยอันนี้ไม่ถึงแล้วอันนี้ถึงไหม ฟึบ ไม่ถึงนะครับผมต้องใกล้กว่านี้ ฟึบอ่าถึงแล้วเออไกลประมาณเนี่ยโอ้โหมันไกลอยู่นะไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยต่อไปผมก็จะเป็นอ่า double เคเวลินนะครับก็จะเป็นการปล่อย หมัดยางยืดอะสองสองมือนะครับผมสองข้างแหละฟึบเนี่ยครับเคเวลินแบบ double ฟึบนี่ประมาณนี้นะครับผม ไม่ถึงวะเฮ้ยไม่ถึง โดนมาอ่าโอเคถึงแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับสำหรับเกียร์สี่ของบอลแมนนะครับสามารถบินได้ด้วยนะครับผมโดยการกด shift นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิกดกระโดดแล้วก็ shift แบบนี้ครับนี่ shift รัวๆเลยนะครับผมเนี่ยอ่าหรือว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็กดย่อนะครับผมนั่นแหละเออเนี่ยตามนี้แหละนะครับอ่าถ้าเรากดย่อค้างได้ไหมก็กดได้ครับผมนี่เราจะลอยกลางอากาศแบบนี้เลยนะครับผมก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแต่ถ้าเรากดรัวๆก็จะขึ้นเร็วกว่านะครับผมอ่าตามนี้นะครับสำหรับ บอลแมนนะครับผมแล้วก็มีอันนึงก็โหมดบินครับกดกระโดดสองครั้งแบบนี้ครับผมนี่โหมดบินนะครับผมอ่าเราสามารถใช้ พวกหมัดยางยืดตอนบินได้ด้วยนะครับนี่คิงคองกัน อ้าวไม่โดนอ้าวถึงพื้นตอนไหนวะเนี่ย <laughs> บินสูงเกินนะครับผมเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผมคิงคองกันอ้าวตกน้ำซะแล้วโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สี่ Snake Man กันนะครับผมเกียร์สี่เอ้ยลืมลืมลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดอาคีโอ้กำลังเท่เลยนี่ครับเกียร์สี่ Snake Man และนี่คือเกียร์สี่ Snake Man ครับผมก็สามารถวิ่งเร็วนะครับผมนี่วิ่งโคตรเร็วเลยกระโดดสูงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ของ Snake Man กันครับผมก็จะเป็น Jet Javelin นะครับผมอ่าไอ้ Snake Man นี่เหมือนจะเน้นหมัด Javelin มากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองใช้หมัดปืน Jet Javelin ฟึบ นี่นะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับอ่าฟึบนี่ตายเลยนะก็เหมือนจะเร็วขึ้นนะครับผมเร็วกว่าบอลแมนนะครับนี่แล้วก็แรงกว่าด้วยมั้งหรือว่าบอลแมนแรงกว่านี่กูก็ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคอันต่อมาผมก็จะเป็นนี่เลยครับ Black Mamba นะครับผมเออ Mamba เออนั่นแหละนะครับอ่ะนี่ครับผมจะเป็นการใช้หมัดรัวๆอย่างนี้เลยเป็นรอบทิศเลยนะครับโคตรโกงดูดิ <laughs> โกงจัดอะดูดิครับเออโกงชิบหายเลยนะแล้วก็นี่ครับก็จะเป็น King Cobra นะครับผมไอ้บอลแมนจะเป็นอะไรอะไรนะไอ้ King Kong Gun ใช่ไหมแต่นี่ King Cobra นะครับฟึบใช้เลย นี่จะเป็นการอ่าเหมือนแบบใช้เคเวลินไปด้วยนะครับก็คือยังไงอะผมบอกไม่ถูกอะนะเดี๋ยวลุงผมลองใช้ดูฟึบเนี่ยครับเห็นปะมันจะเป็นการใช้เหมือนเคเวลินไปด้วยนะแต่เป็น King Cobra นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในมุมมองนี้กันถ้าเราใช้ฟึบ เห็นปะมันจะม้วนรอบตัวเราก่อนรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูฟึบนี่ทีเดียวตายนะครับโคตรแรงนะครับผมบอกเลยแล้วก็ skill สุดท้ายของ Stickman นะครับผมก็จะเป็นการ combo นะครับผมนี่เป็นการต่อยต่อยเตะต่อยต่อยแล้วก็หมัดยางยืดทีหนึ่งนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับ นี่โคตรเท่นะครับโอเคหมดสักทีนะครับสำหรับลูฟี่ ร่างโคตรเยอะ skill อย่างเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวผลของลอสักทีครับอ่ะมาตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนร่างเป็น ลอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่หมวกกับใส่ผ้าคลุมข้างหลังเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินผลนี้กันเลยนะครับเอาบอสเกิดเอาช่างมันแล้วกันฟึบอ๋อหนวดขาวเกิดโอเคมาโอเคตอนนี้ผมก็กินผลปีศาจของลอเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาก็จะมีสอง item เพิ่มเข้ามานะผมก็จะเป็นอ่า skill ผลโอเปโอเปนะครับแล้วก็ดาบนั่นเองนะครับผมนี่เนี่ยถ้าถือดาบอย่างเท่เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill ดาบกันก่อนนะครับผมก็ กดย่อทีนึงปุ๊บนี่มันก็จะเปลี่ยนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันนะครับจะเป็นยังไงฟึบเปิด room ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ฟัน ฟึบ นี่นะครับผม <laughs> ยางแหลกเลยนะโอ้โหบอสเกิดสองตัวเลยนะครับเป็นหนวดขาวกับบิ๊กมัมนะครับผมเออนี่ ฟันใหม่ฟึบ นี่ครับผมนี่มันฟันทะลุได้นะผมก็ฟันปุ๊บก็ drop บล็อกดินได้ด้วยนะครับอ่าก็รู้วิธีสร้างฟาร์มแล้ว <laughs> รู้วิธีขุดเหมืองแล้วทีนี้เออไม่ต้องใช้ pickaxe อีกต่อไปนะผมนี่ เฮ้ยดูดิฟันหินได้ด้วยอ่ะ <laughs> เนี่ยแล้วเรายังสามารถฟันบล็อกได้ด้วยนะวันนี้บล็อกก็จะ drop มาแบบนี้เลยนะครับนี่ฟันได้ฟันได้ฟึบอ้าวฟันสิเออเนี่ยจะค้างทำไมล่ะ นะครับฟันได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว skill ต่อไปกัน skill ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยครับผม ฟึบ คืออะไรหนอมันเป็นอันนี้อ๋อรู้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองโยน item ออกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองฟึบ อ่าใช่ด้วยครับเป็นการหยิบของนั่นเองเอ้ยไม่ใช่เป็นการแบบว่า คือไงเหมือนเก็บ item มาแหละนะครับผมอ่าผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> โอเค skill นี้ครับเป็น skill พุ่งใช่ไหมใช่ skill พุ่งแน่นอนฟึบ นี่ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill อะไร skill ฟันเหรอ ไหนลองฟันวัวสิ ฟึบ อ๋อโอเค ฟันวัว ฟันได้ครับผมนี่พอฟันปุ๊บก็จะติดสถานะอัมพาตปะเออน่าจะใช่นะครับโอเคโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับดาบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิว skill นี้กันนะครับผมนี่พวกนี้เลยนะครับ skill แรกนะครับผมก็จะเป็นการ shamble นะครับผมก็คือการสลับตัวเองนะครับฟึบนี่การสลับตัวกับพวก monster หรือพวกคนนะครับผมที่ไม่ใช่สิ่งของนะอ่าเนี่ย shamble เอาไม่โดน shamble ฟึบนี่ครับเป็นการสลับที่นะครับผม โอเคอีกอันนึงก็จะเป็นการโยนหินแล้วก็ อ่าเป็นการ warp สลับที่กับหินนั่นแหละนะครับฟึบนี่นะครับผมเป็นการ warp โดยที่ไม่ต้องสลับตัวกับคนนะครับก็สลับตัวกับพวกสิ่งของโยนไปแล้วก็สลับนะครับนี่ปุ๊บแบบนี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปครับ skill ลูกศรขึ้นครับผมเห็นบล็อกที่เราฟันข้างหลังนี้ได้ไหมเนี่ยที่มันหลุดออกมานะครับถ้าเรากดใช้ปืนนี้ปุ๊บนี่จะเป็นการยกอ่าดินนะครับผมพวกสิ่งของกับยกพวกคนนั่นแหละนะครับอ่าตามนี้เลยครับซึ่งเราสามารถขึ้นไปขี่ได้ด้วยนะครับเนี่ยขึ้นไปขี่ได้ฟึบแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็ กดนี่เลยครับผมอ่ากดอันนี้ค้างนะเป็นลูกศรแบบที่หันไปข้างๆอ่ะนะครับนี่กดไปอ่ามันก็จะบังคับทิศทางได้ด้วยนะครับผมนี่โคตรเท่ โอเค skill ต่อไปก็จะเป็นอ๋อการดึงหัวใจออกมานะครับฟึบ นี่นะครับ พอเราได้หัวใจมาปุ๊บก็กดค้างได้นี่ครับเป็นการเหมือนแบบทำให้ เหมือนเหมือนไงคือบีบหัวใจของมันแล้วมันจะเจ็บอ่ะนะครับเจ็บจนตายอ่ะนั่นแหละนะครับผมนี่เป็น skill ที่โคตรโกงเลยนะครับต่อไปผมเป็น skill นี่เลยครับสายฟ้านะผมก็ จะเป็นการใช้มือเปล่าตีนะครับอ่าเดี๋ยวลองตีดู อ่าเอาตีไม่โดนฟึบนี่จะเป็น เหมือนมันอยู่ในภาคไอเดโรซาปะน่าจะใช่นะครับผมลืมแล้วเนี่ย ตีปุ๊บก็จะติดสายฟ้าอะไรทุกอย่างนะครับโอเคต่อไปนี่เลยครับ skill ที่ มันเป็น skill อ่า Gamma Knife เออ Gamma Knife นะครับมันก็มี skill บอกอยู่ดีกว่านะครับก็ ถ้าเราแทง แทงแต่ละจุดเนี่ยมันจะ damage ไม่เท่ากันนะครับถ้าเราแทงหัวก็ damage มันจะเยอะกว่าปะเออน่าจะใช่นะครับผมอ่าฟึบเนี่ยพอเราแทงปุ๊บนี่ก็เจ็บโอ้โหตายเลยเหรอตายเลยนะครับเนี่ย <laughs> ตายเลยนะ ฟึบเนี่ยแรงจัดอะบอกเลย skill ต่อมาผมก็จะเป็น skill นี่เลยครับโล่นะครับผมนี่เราสามารถป้องกันได้นะครับกัน damage ได้นะครับผมได้ได้ชั่วได้ชั่วคราวนะครับเนี่ยเนี่ยชั่วขณะชั่วครู่เออนั่นแหละสักอย่างนึงนั่นแหละนะครับโอเคต่อไปก็อ่ะ หมดแล้วนะครับมายังไม่หมดแค่นี้นะครับถ้าเรากดปิดรูปออกก็จะเป็นกลายเป็น item ถังขยะนะครับแล้วถ้าเรากดย่อที่ดาบ ไปประมาณ สามสี่ ครั้งจนขึ้นอันนี้นี่จะเป็นการเอา room นะครับ skill ของ room นะครับผม ครอบไว้ที่ดาบนะครับก็อยู่ในภาควาโนะ นะอยู่ในภาคตอนที่อ่าอะไรนะสู้กับบิ๊กมัมนะครับในเกาะโอนิกาชิมะนั่นเองนะครับกดไปเลยฟึบ นี่ ฟึบอ่าก็จะกลายเป็นดาบสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วเรากดนี่ใช้ดาบ <laughs> โคตรยาวนะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมมองหนึ่งนี่ครับโคตร <laughs> โคตรยาวนะบอกเลยดูดิ map ไม่โหลดอ่ะดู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 ยาวจัดอ่ะนะครับเนี่ยเออเนี่ยมันมันเห็นตัวเลขสี่สิบเอ็ดไหมอ่าถ้าเรากดค้างไปอีกนะครับมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยดาบก็จะยาวไปเรื่อยๆครับจนตันหกสิบนะครับผมบอกเลยโคตรยาวนะแต่ว่า มัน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 ยาวเกินจนแบบว่าคือผมปรับไอเนี่ย มองการมองไกลการมองเห็นอะ ปรับต่ำนะครับมันก็เลยมองได้แค่นี้นะครับแต่ว่าคือดาบยาวฟันโคตรแรงนะครับอ่ะลองฟันดูเนี่ยครับเนี่ยฟันทีเดียวตายเลยนะโอเคต่อไป skill ดาบสีเหลืองนี้ก็คือถ้าเรากดค้างไปเรื่อยๆฟึบเนี่ยกดค้างไปกดไปเรื่อยครับอ่ะเดี๋ยวผมกดถึงหกสิบแล้วกัน ฟึบอ่ะพอเราปล่อยปุ๊บ นี่จะเป็นการเหมือน ปล่อยคือยังไงนะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมลองมองนี้แล้วกันฟึบ นี่จะเป็นการแทงโดยใช้ skill ดาบของสีเหลืองอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่อ skill อะไรนะครับผมแต่ว่ามันเท่นะครับอ่าเป็นตอนฟันบิ๊กมัมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีก skill หนึ่งครับนี่คือ skill ที่ปิดฉากบิ๊กมัมเลยนะครับ ฟึบนี่ จะเป็นฉากนี้เลยนะครับนะ ยิ่งเรา เอาตัวเลขเยอะเท่าไหร่มันก็ เสียบลงไปลึกเท่านั้นนะครับผมสมมุติผมเอาหกสิบใช่ไหมมันก็จะทะลุลงไปหกสิบบล็อกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยฟึบ ค้าง นี่เป็นไง แบล็กจัดบอกเลยนะครับใครโทรศัพท์ไม่แรงอย่าหาเล่นอย่างนี้นะครับเนี่ยมันมันลงมาหกสิบบล็อกเลยนะครับโคตรลึกดูดิ อ่าโคตรเท่นะบอกเลยว่า บิ๊กมัม ถ้ารอดนะบอกเลยนะถ้าถ้ารอดคือแบบไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับโดนแทงขนาดนั้นนะโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับอ่าอะไรนะ skill ผลโอเปโอเปของลอนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on One Piece นะครับผมเป็นไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย